สบายดีจ้าพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เรามาจากตลาดเนาะ
แม่น
มาเบิ่ง
พากันมาเกี่ยม
กินนี่แหละ
เด้อ นี่เด้อ
สาวอ้นออกมาแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นกำลังสิกิน
สบายดีเนาะ
โอ้ มื้อนี้นุ่งเสื้อสีโบใสแท้
สบายดีพี่น้อง
กุ้ง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มาครบเลยเนาะ <laughs> ทางในนี่กะแม่เฒ่าน้อยเพิ่น <laughs> แล้วกะย่าพี่น้อง โอ้ย น้องเมฆ
น้องเมฆ
จบได้มีไฮเลยเนาะ
เอ้ย สิได้ผูกแขนแล้วเด้
เออ คนหล่อ น้องเมฆคนหล่อ
ระวังเด้อ ตำอันนั้นเด้อ
วันนี้
สบายดีครับ
หลายซองพี่น้องเอ้ย เล่นสำลาบอยู่เนาะ นางน้อยก็มาเอากะโอ แล้วก็เอาผ้าเวียงบายเนาะ เพราะว่ากะโอนี่สิไปเอ็ดน้ำหอมเสิร์ฟเลย ผ้าเวียงบายก็สิเฮาเพิ่นไปเวียงบายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กำลังสิไปเนาะ <laughs> พอดีไปพร้อมกัน
มีคนอยู่
แม่น นางน้อยก็ล็อกคือกันหั้นแหล้ว
อ่ะ ยังไปเลยวันนี้
ป้า เด็กๆ นะพี่น้อง เด็กๆ <laughs> โอ้ย บ่ผิดเลย เด็กๆ หลายพี่น้องเอ้ย น้องมื้อนี้ก็หลายซ่องว่ะ ตะกี้นี่ก็โหอันนะ โหป้าว่าสบายดีซ่องเอ้ยนะ แล้วเลี้ยวมาก็สบายดีซ่องเฮาว่ะ แหม หลายซ่อง เดี๋ยวอีแฮน อันนี้ยังมีมา ยังมีครบซ้ำ เดี๋ยวพอวงน้องตู่พร้อมพี่น้อง แฮงกี้เอ้ย
สบายดีพี่น้องเปล่าอ่ะ
น้องลุง น้องมุก น้องไอติม น้องทอง
สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้าป้าลุง
เสียงน้องมุก เสียงน้องลุงนี่สิแจ๋วสุดเลยพี่น้อง ทั้งแจ๋วทั้งดัง เฮาก็ไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าเอ้ยนัดก็กำลังสิล้างผักแหละ อีแม่กับสาวน้อยกำลังสิเอ็ดกินเลยจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
<laughs> สาวหลาย มิว โอเค โอเค มิวลาสบายดีแน่
น้องกว่านะอา
<laughs> นนท์เอ้ย
นนท์สบายดี
น่านเอ้ย เอาเพื่อขนมและมีดเลยบัดนี้
นนท์สบายดีแน่ลูก สบายดี
ทุญ่าดู
ถูเด้อลูก ถูย่าซะ
น่าน มีทุซ้ำ
ไปสำรวจกวดกาผู้ ผักป่าเพิ่น
ย่าเฮาตำเองได้ ของย่าเฮาเฮอเบิดนี่
ตัวเอามา เพิ่นก็เอามาหลายเลย เอามาจนเบิด
บ่ อยู่เฮือนเฮายังสี่ห้าอันพู้
นี่ได้เอาตัวนี้เฮ็ดใส่อันนั้นค่ะ
ใส่น้ำหอมมาแบ่งอันนั้น เอาอันนั้นก่อน ใส่เบิ่งด้วยนี่ พายบายนี่
เอาตัวนี้เด้อ มันจังสูง ใส่อันนั้นน่ะนะ ใส่ดอกไม้ดอกไม้ค่ะ มันจังสูง
แต่ว่าบ่ได้
มันงาม มันอา
น้องนะ
ตัวนี้หันใส่ ตัวว่าเขาสิเอาดอกไม้ดอกไม้มาใส่
เดี๋ยวเขาเอาที่ใส่เข่าได้
เออ ก็ใส่เข่ามันก็ใส่เข่าได้บ่กะโอแนวนี้ เออ ได้กะโอแนวนี้แหละ ใส่เข่า ใส่เข่าป้าจังซี่ แล้วก็เอาตัวนี้มาป้าไว้จังซี่อีก มันก็เป็นซองสาม มันก็งาม
เออ
ตัวนี้ล่ะใส่อันนั้น ตัวนี้ใส่น้ำอบน้ำหอม
เออไว้แบบนี้ อันนี้ผ้าเอ้ยนางเอ้ยนางเราได้ผ้าใหม่แล้วเรากับป้าผ้านี้ <laughs> ยะตำเพื่อทุกปีปีละผืน
ปีละพื้นยาให้ฮะ
มาคุณพ่อน้องเมฆวันนี้ เอาบ่นะสบายดีทั้งพี่ก่อน เป็นไงนะหาเตียงนั้นอันนี้แหละโอ้ยควัน หลายคน หลายคนหลายกล้องเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งอ่ะสาวละน้อยเฮาเนาะอย่าลืมติดตามเพื่อนน้องคอนสวรรค์อัน K3 ในเด้อ <laughs> ฝากแล้วฝากซองเฮอเอ้ยเพิ่นแล้วพี่น้องเขาติดตามเอ้ยเพิ่นแน่มาเบิ่งทางพี่เนาะ
เป็นซองของน้องๆ
<laughs>
เป็นของผู้อื่นอีก
ซองเฮ็ดให้นะสาว
แมนมันก็มีหลายซองเขาก็ต้องแบ่งนะพี่น้องแมนบ่แม่นว่าเขาสิเอาผู้เดียว
ซ่องข่อยเฮ็ดหยังซ่องข่อย
ตอนเอสเด้อตอนเอสเด้อ
เจ้าค่ะเฮ็ดลา
โอเคโอเค
เป็นคนซอยให้เกียมให้
โอเค
หอมก็สิซอยให้แต่ จะถ่ายเห็ดสุกนะนะ
<laughs> มาเบิ่งอีเมะเพิ่นซอยซีนกับสาวโอนเนาะพี่น้อง
เอาแขกคนมาในเฮือนในซ่านนี่แหละอัปเดตรีวิว ในงานผูกแขนน้องเมฆ
คันนับรวมๆในมื้อนี้ตั้ง10ปลายกว่าซองพู
สิไปช่องนะ
แม่นเขาก็ต้องแบ่งเวกันเนาะแบ่งเฮ้ยแบ่งคลิปกันบ่พิษ <laughs> สาวนางสาวนางอ่ะสบายดีก่อน
9 11
หลายคน
เคียงเข้ามาหนึ่ง
นั่นเลยค่ะ เอาตัวนั้นเนาะได้เลย
ลาบกับก้อยปลา ก้อยหดบ่
ลาบซีนกับกอยป่าเนาะ
ทางนั้นเด้อ ทางนั้นถามทางนั้นว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได
ลาบซีดนะ
บอกว่าสิสั่งให้ลาบฮดบ่หรือลาบจังไดก้อยได้ยังจะเว้ามา
จักแลเขาก็ถามเจ้าว่าลาบหดบ่ลาบสุกบ่เอาแต่ว่าแล้วแต่เด้อ
แม่สุกแน่บ่สุก
ก้อยก้อย
ก้อยดิบแล้วก็จึงมาคั่วเอาบ่
ลาบดิบจะมาคั่วอันนั้นเดียวบ่
อันนี้อันเฮ็ดให้มุนบ่หรือว่า
แล้วแต่เนาะเฮาถามไปซื้อเนาะ
โอ้ยไปเบิ่งมันปลาบ่ได้ปลาบ่ได้ จะได้เชื่อใจตำหนักบ่ได้
โอนเพิ่นก็สิเตรียมเข้าไว้ในนี้ อัน CS อันมองผู้แขนนะบ่เอสมอง <laughs> เขาเอิ้นว่าแนวเหลือ เขาเอิ้นว่าแนวเหลือก่อนเนี่ยมองที่เอา CS เธอแบบมีไฟผู้แขนเจอฮะนะ
เอา เห็ดใส่
ขันบ่เขาเอิ้นขันพอเลย
คันเห็นผูกแขนหั่นเด้
อ๋อ <laughs> ป่าเดี๋ยวมีหูเวิร์ด <laughs> มึงสิเข้าหาน้องเมฆก่อนจะโอนเพิ่นสิเตรียมมาน้ำหอมพี่น้อง โอ้ยหลานไอ้นางน้อยนี่ นอนรับปิ้งบสนไผเลย สิกะมงไว้พี่น้องเลย จบเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็นอันคลิปแม่เพิ่นเอาลงอาบน้ำกะ มีให้เลยจักมิดพี่น้องเอ้ยแม่ตัดเล็บเพิ่นกะ เป็นคนจบเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อล่ะเด้อ <laughs> เห็นเก่งๆเสียนเฮอได้ เห็นบ่พี่น้อง อยู่หน้าบ้านก็หลายคนเติบกะอ๋อดังดังกะน้องยังมีตื่น เป็นคนจบแหละนี่ <laughs> คลิปนี้นางน้อยกะมีเพลอหลายสิมาถ่ายบรรยากาศ แถวเฮือนโคแถวในแล้วก็แถวในเฮือนแล้วก็แถวหน้าบ้านเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งนำกันว่าต่อไปนางน้อยสิไปถ่ายผู้เรือนแน่เพราะว่าเฮาก็ยังหลายเวที่ยังไม่ทันเอ็ด ล้างพักก็ไปเบิ่งซองเอ้ยนัดเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ส่วนคลิป ป้าน้อยก็สิเป็นคลิปเอ็ดลาบเอ็ดก้อยจ้า คลิปจะอ้นน้อยเป็นคลิปที่ไปตลาดและกะ มาหั่นแหละพี่น้อง <laughs> เฮาได้แบ่งคลิปกันแล้วแล้วก็ส่วนคลิปผู้แหนก็ยังไม่รู้ว่าสิเป็นคลิปเพิ่นนะแต่นางน้อยถ่ายมีแต่คลิปแบบนี้เลยพี่น้องเอ่ยก็ต้องแบ่งให้เอ้ยอ้ายเขาเจ้าสีถ่ายตอนผูกแขนพร้อมเนาะ เฮาก็ยังมีฮู้แต่ก็แบ่งให้เอ้ยอ้ายเพิ่นถ่ายโลด <laughs> นางน้อยสิถ่ายบรรยากาศแบบนี้เอาเด้อ
น้ำขี้มิ้น
อ๋อเอ็น้ำขี้มิ้นเอ็ดน้ำหอมมาบ่
แม่นแหละอันนี้แม่เฮ็ดเลย
อ๋อ
แม่หันนั่น
ใส่พานางน้อยไปเบิ่งแน่ นี่แม่น้ำหอมเด้อจ้า
แม่นแหละน้ำขี้มิ้นลูกเอ้ย
เพนเลอนี่
<laughs> อันนั้นเบิ่งหาเบิ่งน้ำหอมตะอ้นว่าน้ำหอมอยู่ในนี่ใส่ไว้บ่
อ๋อ เอ็ดขี้มิ้นเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> ยาเพิ่นกา ซอยอันสะโอนเอ็ดน้ำหอมพี่น้องสะโอนก็สิได้ไปเอ็ดเวไปเต็มแนวอื่นเนาะ
แม่นแหละ แม่น อ่า อันนี้เฮ็ดปะเมียน
เอาแม่สีไม่ได้มาบ่
ว่าเพิ่นว่ายากหลานเว้าเลยเด้บอกเลยเพิ่น
อ๋อ
ยันบ่จักหลานเพิ่นหลานดื้อแน่ยันเพิ่นบ่จักมา
<laughs> ผู้ชายเนาะมีแต่คนดื้อๆ
แม่นแหละมาผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งอีก
เอาบ่ใส่ดอกไม้บ่เนี้ย
ดอกไม้ก็ยังสิอันนั่นอยู่ใส่น้ำอยู่
อ๋อ คิดว่าใส่มีแต่แบบนี้
มักสมปอยจักอยู่ในไสยังบ่ทันได้ถามเพิ่น
แม่นเราก็ต้องใส่ส้มปล่อยแบบเอาไว้สลิดน้ำนะแม่นบ่
อืม
<laughs>
โอ้ย
คลิปนี้ก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้า ต่อไปก็เบิ่งคลิปป้าคลิปคนอื่น <laughs> กำลังสิพากันถ่าย ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย